เอาครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กันในหน้าเว็บ หนึ่งสี่หนึ่ง Zone นะครับที่เป็นเว็บสุ่ม ไอ ดี Free Fire นั่นเองนะทุกคนก็จะมีตั้งแต่ ไอ ดี ที่มีท่าปักธงท่าอัพปืนเจ็ดแล้วก็จะมี ไอ ดี ที่เป็นหัวค้างคาวแล้วก็หมวก F นะทุกคนที่เป็น ไอ ดี ที่โคตรแหล่ตอนนี้เลยนะทุกคนแล้วก็จะเป็นเกมที่เอาไว้สุ่มเพชรก็ได้นะทุกคนอันดับแรกเราเข้าหน้าเว็บมาแล้วให้เราเข้าไปที่สมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะทุกคนต่อมาก็จะเป็นวิธีการเติมเงินก็ให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าเติมเงินแล้วเข้าไปดูวิธีการเติมเงินหน้าเว็บไว้ได้เลยเขามีสอนอยู่แล้วนะทุกคนโอเคครับทุกคนผมก็ได้ทำการเติมเงินหนึ่งร้อยเครดิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นเกมสุ่ม ไอ ดี ท่าปืนอัพนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยก็จะมีท่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ท่า เอ เค ท่า เอ็ม พี ท่าซองแล้วก็ท่าสกานะทุกคนก็เป็นปืนเจ็ดทั้งหมดเลยนะทุกคนโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนก็หนึ่งครั้งใช้เก้าสิบเก้าเครดิตนะทุกคนก็จะบอกว่าโคตรคุ้มนะทุกคนมีท่าสุ่มปืนทุกช่องเลยนะทุกคน เรียบร้อยมาเด้ มาไหมมาไหมทุกคนทุกคนมาไหม ทุกคน ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยถ้าไอดีเว้ยไอดีไอนี่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด โอ้โหกูลกกูลกเลยเฮียได้เฮ้ยรอบเดียวเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูรหัสกันเลยดีกว่านะครับผมและในของรางวัลที่ได้มาทุกคนก็เลื่อนลงมาจะมีอีเมลแล้วก็ password ให้เราเลยนะทุกคนโคตรดีนี่นะทุกคนเราก็อยู่ในหน้าที่เราสุ่มรหัสมาเมื่อกี้นะทุกคนก็ได้จริงนะครับสำหรับ เอฟ เอ็ม แปด นะครับเวลเจ็ดโอ้โหปืนใหม่ล่าสุดที่ผมอยากได้มานานไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเติมเองและได้มาฟรีๆเลยไม่ถือว่าฟรีแต่ว่าได้มาแบบโคตรคุ้มมาไปสุ่มมา <laughs> โอเคทุกคนโคตรคุ้มสำหรับผมตอนนี้คือแบบดีใจนอนหลับฝันดีปุ๋ยอะ
เอาครับทุกคนก็สวัสดีชาวไซย่าที่ใส่บดาวนาแม็กทุกคนกันเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กิจกรรม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ การเติมเงินนะครับให้ครบ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เพชรแล้วจะได้คาตานาทุกคนผมก็ได้ทำการเติมเงินไปแล้วนะครับทุกคนขอโทษที่ผมลืมอัดไว้ก่อนที่จะเติมเงินเพราะว่าวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างการเติมเงิน iPhone กับ Android นะทุกคนว่าราคาการเติมเพชรในเกม Free Fire เนี่ยมันจะต่างกันเยอะสักแค่ไหนนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของราคาของทางฝั่งของ Android กันก่อนเลยนะทุกคนก็ราคาทางฝั่ง Android ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนหนึ่งร้อยเพชรอยู่ที่สามสิบห้าบาทสามร้อยสิบเพชรอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ห้าร้อยยี่สิบเพชรอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วก็หนึ่งพันหกสิบเพชรอยู่ที่สามร้อย สี่สิบเก้าบาทแล้วก็ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ ห้าพันหกร้อย เพชรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะทุกคนก็ราคานี้เอาเรื่องพอสมควรเลยนะทุกคนหนึ่งร้อยเพชรก็สามสิบห้าบาทครับแล้วแล้วเติม ห้าพันหกร้อย เพชรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทโอ้โหคือแบบใครจะเป็นสาย Android นี่คือต้องแบบมีเงินพอสมควรเลยก็คือต้องรวยกับทาง iPhone อย่างเงี้ยเพราะว่า iPhone เนี่ยเติมถูกกว่าฝั่ง Android นะครับทุกคนจากที่ผมเคยใช้ iPhone มาทุกคนก็เคยเติมใน iPhone ส่วนใหญ่ผมจะเติมใน iPhone มากกว่า Android ทุกคนผมก็เคยเอะใจว่าทำไมราคามันถูกกว่าวะผมก็งงว่าทำไมมันถูกกว่าวะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของฝั่งอ่า iOS ที่ใช้ iPhone กันบ้างดีกว่า ก็ว่า iPhone เนี่ยมันจะราคาเนี่ยมันจะต่างกับทางฝั่ง Android มากน้อยแค่ไหนทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเค ทุกคนสำหรับทางฝั่งของคนเล่น iOS นะครับทุกคนก็จะพามาดูในส่วนของราคานี้เลยนะทุกคนก็ หนึ่งร้อย เพชรอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทอ่าถูกกว่าพอสมควรเลยนะทุกคน แล้วก็ สามร้อยสิบ เพชรอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทนะทุกคน ห้าร้อยยี่สิบ เพชรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งพันหกสิบ เพชรอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ ห้าพันหกร้อย เพชรอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเองต่างกับ Android พอสมควรกันเลยนะทุกคน โอ้โห ต่างกันเท่าไหร่วะ แค่หนึ่งร้อยเพชรก็ต่างกัน หก บาทแล้วนะทุกคน ว่า หนึ่งร้อย เพชรของทางฝั่ง Android อยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคน โอ้โห จัดว่าต่างกันเยอะพอสมควรเลย ห้าพันหกร้อย เพชรเนี่ยต่างกันเยอะมาก ต่างกันเป็นร้อยบาทเลยนะทุกคน ต่างกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับผม โอเค ผมก็กดเติมไป เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับคาตานะกันต่อเลยนะทุกคน โอเค ทุกคนก็ราคาทางการแตกต่างของระหว่าง iOS กับ Android ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเติมเงินไปแล้วเราก็ไปกดรับคาตานะกันเลยดีกว่าทุกคน <laughs> คาตานะครบรอบสี่ปีสมใจเอาแล้วทำไมไม่มีเอฟเฟกต์ที่มันแบบชุ้งสุดยอดไปเลยอย่างนี้แล้วหรอ คืออะไรอะไม่มีเอฟเฟกต์ก็ผมไม่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของคาตานะที่เราได้มาก่อนนะทุกคนไหนวะนี่ไง อยู่ตรงนี้ไงเฮียคาตานะเอสก็ยังสวยอยู่ดีโอ้แต่คาตานะนี้ถามว่าสวยไหมมันก็ยังสวยเอฟเฟกต์มันน้อยไปวะเอฟเฟกต์มันน้อยกว่าคาตานะเอสนะทุกคนคาตานะสายฟ้าก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยคาตานะที่เราได้มาก็กดสวมใส่ใช้อยู่โอเคลองถือ โอ้โห จัดว่าสวยสีมันจะออกแบบพาสเทลป่ะทุกคนนะสีมันจะออกขาวๆม่วงๆชมพูเหรอสีมันจะประมาณนี้เลยก็สำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบความสดใสน่ารักก็ต้องควรจะจัดคาตานะนี้ไว้เลยถามว่าถูกไหมก็ถือว่าถูกมากครับทุกคนกิจกรรมนี้หมดน้อยมากครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครชอบคลิปนี้นะทุกคน <laughs> คุณเหนื่อยว่ะเหี้ยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะทุกคนรักทุกคนมากๆเลยนะครับจุ๊บๆครับพ่อ